มาดูตอนใส่กับตัวแบตเตอรี่ครับนี่เห็นไหมเราจะเอา ตัวสวมตัวนี้สวมเข้าไปกับขั้วแบตเตอรี่นะใช้ได้ทั้งขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะ ใส่เข้าไปแบบนี้ เห็นไหม ปั๊บ เห็นไหมมันจะเข้าไปตรง แกนขั้วของแบตเตอรี่ นี่มันจะอยู่ในแกนขั้วของแบตเตอรี่แบบนี้ถ้ามันอยู่ในลักษณะนี้ถ้ามันเปิดอยู่แบบนี้ นะถ้ามันเปิดอยู่แบบนี้เราสามารถดึงตัวนี้ออกได้เลย นะถ้าเราต่อสายเรียบร้อยนะครับ เราจะดึงสายออกได้เลยเวลาใส่เราก็สวมเข้าไปแบบนี้ ปั๊บ สวมเข้าไปแบบนี้ถ้าเราปิดลงมันก็จะยึดให้แน่นขึ้น นี่อยู่ในลักษณะนี้ครับถ้าเราปิดมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ นี่แน่นๆเลยครับถ้า safety ของตัวมันเองเนี่ยเวลาเราปลดล็อกเราก็ปลดล็อกง่ายๆ เปิดตัวนี้ขึ้นมาปั๊บแล้วก็ดึงออกได้เลย นี่แบบนี้ ดึงออกมาได้เลยนะเวลาใส่ก็ง่ายๆสวมเข้าไปปั๊บแล้วก็ปิด แค่นี้เห็นไหมแน่นๆแล้ว แน่นๆกันเลยทีเดียว